ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสามสิบ มูลนิธิย่อมเลิกด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดดังต่อไปนี้ อนุมาตราหนึ่ง เมื่อมีเหตุตามที่กำหนดในข้อบังคับ อนุมาตราสอง ถ้ามูลนิธิตั้งขึ้นไว้เฉพาะระยะเวลาใด เมื่อสิ้นระยะเวลานั้น อนุมาตราสาม ถ้ามูลนิธิตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใด และได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์สำเร็จบริบูรณ์แล้ว หรือวัตถุประสงค์นั้นกลายเป็นพ้นวิสัย อนุมาตราสี่ เมื่อมูลนิธินั้นล้มละลาย อนุมาตราห้า เมื่อศาลมีคำสั่งให้เลิกมูลนิธิตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด